น้ำตกห้วยหลวงครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยอำเภอนาจรวย เมืองดอกบัวงาม อุบลราชธานีนี่ ที่อุทยานนี้นะครับ เก็บค่าเข้าผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท และค่ากางเต็นท์30 บาทต่อท่าน ค่าจอดรถคันละ 30 บาทนะครับ ลานกางเต็นท์อยู่ไม่ไกลกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ พื้นลานกางเต็นท์ค่อนข้างแข็งนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะกางเต็นท์ต้องเตรียมสมอบกมาดีๆนะครับ จากลานกางเต็นท์ไปประมาณ 3.5 กิโลเมตร เราก็จะมาถึงตัวน้ำตกห้วยหลวงนะครับ ใครที่อยากจะไปชมความงามของน้ำตกและลงเล่นน้ำนะครับ ก็ต้องเดินเท้าลงไปนะครับ 300 เมตรนะครับ ทางขึ้นลงค่อนข้างชันนะครับ และก็ลื่น และก็มีละอองน้ำตลอดนะครับ น้ำตกสวยงามมากๆครับ และจะสวยงามที่สุดในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ เพื่อนๆสายน้ำตกนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ แนะนำเลย